สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู CATERPILLAR D6 นะครับ สายปาดน้องสายปาด นี่ดันดินครับ โอ้ แรงดีมากครับปรับองศาได้ด้วย อดีตเคยแรงเคยรอ วันนี้นี่จัดกว่าเดิมครับ แคท D6D อายุอานามไม่แน่ใจนะพี่น้อง อาติโท จัดจ้านมากครับ ยังรอครับคุณปู่แซม โอ้6 สูบเทอร์โบนะพี่น้อง6 สูบมีเทอร์โบด้วย ดูใบมีดดิ ใบมีดนี่น่าจะ เบียด3 เมตรนะครับ ส่วนใบแท็ก50 เซน มีเทอร์โบไม่ธรรมดาครับ D6D ขึ้นถนนน้องขึ้นถนน ขึ้นถนนก็ต้องใช้ bulldozer D6D อายุน่าจะเยอะครับ รุ่นนี้น่าจะ30 ปี up นะครับ ลมแรงซะด้วย ถือว่าหาดูยากครับสภาพสมบูรณ์อย่างนี้ โอ้เดี๋ยวดู roller ก่อน หลังคาทุกอย่างยังเดิมๆครับ ตั้งลำได้มาแล้วครับ CATERPILLAR D6D สายเกรดในตำนานพี่น้อง โอ้ แรงดีไม่มีตกครับ แข็งโป๊กครับ กรมที่ดินจัดให้พี่น้อง เครื่องยนต์ไม่มีควันครับ เครื่องดีมาก ลม ที่ดินนี่ดูแลดีมากครับ ดันขึ้นถนนพี่น้อง เพื่อให้พี่น้อง ชาวไร่ชาวนา ได้ใช้ถนนมาครับ เข้ามาสวนเข้าไร่ พัฒนาประเทศครับพี่น้อง bulldozer CATERPILLAR D6D โอ้เก็บปรับองศาเนี่ยครับดู ฝีมือครับฝีมือ เดี๋ยวดู ช่วงล่างเขาหน่อย แล้วก็เทอร์โบครับเครื่องเทอร์โบนะ นี่ครับ ดูข้างหลังมาก ไม่ต้องเดินเร็วครับไม่ต้องเร็ว ดู sprocket ครับ สวยครับยังสวย มาดูข้างหลังบ้างนี่ครับ โอ้จัดจ้านมาก ไม่มีซึมไม่มีรั่ว สังเกตที่หลังคาครับ เดิมๆเลย ถังเชื้อเพลิงอยู่ข้างหลัง โอ้ถนนกว้างนะ รถนี่สวนทางกันได้เลย คุณปู่แซมน้องคุณปู่แซม เดี๋ยวแกจะกลับคืนแน่เลย กลับหลังหันครับ โอ้บิดตัวนี่ เครื่องยนต์ยังแห้งสนิท สีไม่เคยทำ โอ้ดูใบมีดสิพี่น้อง ใบมีดถ้าเทียบกับโคมัสึ D80A จะเล็กกว่าครับนะ แต่ว่าเครื่องนี่6สูบเทอร์โบ จะตั้งใบมีดแล้วครับ ต้องฝีมือแล้วครับ ปรับแต่งให้มันได้ แต่ยอมรับว่าเครื่องดีมากครับ โดยรวมเนี่ยสภาพเนี่ย 80% นะครับ ค่อยๆแต่งมาครับ เดี๋ยวก็บดอัด แจ๋วจริงๆ โอ้ โอ้ มันจะหักพี่น้อง นี่ครับ เรียบเป็นหน้ากลองเลย โอ้ ใบแท็กนี่หนาปึ๊กเลย ถือว่าหาดูยากนะครับ โอ้ ลมแรงครับ ลมแรง เดี๋ยวดูปลายท่อพี่น้อง ไม่มีควันนะ เก็บตก เก็บตก D6D ดูคนขับนะ โอ้ บังคับใบมีดขึ้นลงอยู่ตรงนั้นครับ สวยงามมากครับ สนใจครับดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator Truck สรรหารถขุดทั่วทุกมุมโลกว่าจัดหนักให้น้องได้ชมกันครับ ก็จะมีปาดเยอะ ปาดน้อย ปาดมาก สวยมากครับ ดูครับ ฝีมือไม่ธรรมดา จัดจ้านจริงๆ นะ ขอขอบคุณกรมที่ดินครับ ที่ให้ผมมารีวิวแล้วพี่น้อง ให้ชาวบ้านหรือว่า ได้ใช้ถนนหนทาง เพื่อทำมาหากินครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ